ตอนนี้หมออยู่ที่ตึกฉุกเฉินใหม่โรงพยาบาลราชวิถีที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตึกใหม่นี้ที่เรากำลังจะช่วยกันสร้างเนี่ยนะครับจะรองรับแล้วก็ดูแลผู้ป่วยได้แบบเหลือเฟือเลย แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันนะฮะเพราะเรายังขาดงบประมาณอีกมหาศาลเลยนะครับในการสร้างห้องสร้างตึกให้กับผู้ป่วยที่จะมาใช้บริการโรงพยาบาลราชวิถีของเรานะครับ
ครับ ครับ ชั้นสี่ ถึงชั้น สิบเอ็ด เรากำลังรอรับบริจาคอยู่ครับผม ตอนนี้เรามีงบประมาณถึงชั้น
เออ
สาม
งบได้รับมาถึงแค่ชั้น สาม ขาดอีก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ซึ่งคร่าวๆเนาะรวมอุปกรณ์การแพทย์อะไรเอ่ยเนี่ยเก้าร้อยถึง
ครับ
หนึ่งพัน ล้านบาท เพราะว่าอุปกรณ์ก็แพงขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะขาดเหลืออะไร
ครับผม
ดังนั้นถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้บริจาคนะครับหรือยังไม่ได้มีลดหย่อนภาษีในปีนี้นะครับเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับในการมาได้วิ่งได้สุขภาพด้วยนะครับได้บริจาคนะครับได้ทำบุญแล้วไม่ต้องห่วงทุกทุกจุดมีการ
ครับ ครับ ครับ
safety มีปฐมพยาบาล แล้วตอนวิ่งเสร็จนะครับก็จะมีการเลี้ยงอาหารเลี้ยงขนมสารพัดอย่างนะครับกินอย่างพอดีพอดีนะฮะเรื่องกินสิ่งที่มีประโยชน์นะครับผมเชื่อว่าจะได้กระทบไหล่กับดารานะครับอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงคนมีชื่อเสียงหลายคนมากๆนะใครอยากมาเจอกันมาถ่ายรูปกันตัวเป็นๆก็เรียนเชิญนะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่เพจโรงพยาบาลราชวิถี
ครับ
หรือเพจ RajavithiRunForLife ก็ได้นะครับหรือใครที่อยากจะวิ่งเดี๋ยวส่งข้อความอัตโนมัติให้พิมพ์ว่าสนใจวิ่งราชวิถีนะครับอ่าคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ